ฉันเกิดมากับความว่างเปล่า ความเหงาก็กุมอยู่ใน หัวใจ ฉันก็เลยต้องการ รักมากมายจนไม่คิดไม่เคยยั้งใจ เหมือนว่าจะมี แต่ไม่มี เหมือนว่าจะรัก แต่ไม่รักกัน เจ็บซ้ำๆจบซ้ำๆอยู่อย่างนั้น จนไม่เข้าใจ ในความรัก รัก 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 รักไม่จริงหรือเปล่า ทำไมฉัน
พัดจะย้ายออกไปทำไมอ่ะอยู่บ้านเราก็ดีอยู่แล้วอ่ะ
ก็ ย้ายไปอยู่ใกล้ๆที่ทำงานเนี่ยครับพี่ออนมันก็ จะได้สะดวกดีอะ
ก็บ้านเรามันก็ไม่ได้ไกลอะไรนี่ตอนนี้พัดก็ขับรถได้อ่ะ
แต่บางทีมันก็มีงานด่วนเข้ามาไงครับ ก็ง่ายกว่าถ้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็งานพัดมันไม่เป็นเวลาเลยอ่ะพี่ว่า พัดหางานใหม่ดีกว่าไหม
ไม่เอาสิพี่ออน
แล้วถ้าพัดไปแล้วพี่จะอยู่กับใครอ่ะ
แหมพี่ออน ตอนพัดไปนิวยอร์ก 5-6 ปีอะ พี่ก็อยู่ได้นี่ใช่ไหม
ก็อันนั้นมันไม่เหมือนกับตอนนี้นี่อันนั้นพัดกลับมาแต่เนี้ยพี่มีความรู้สึกว่าพัดจะไม่กลับมาแล้วอ่ะ
ใครบอกพี่ออน ผมไม่ได้ไปแล้วไปรับเลยนะ แค่ไปเพื่อทำงานอะมีเวลาว่างๆเราก็มากินข้าว ซื้อข้าวซื้อของกันเหมือนเดิม
พัดคงโตแล้วสินะ
จริงๆผมควรจะโตได้ตั้งนานแล้วล่ะพี่ และอีกอย่างนี่นะ ที่ทำงานเนี่ย เขาก็บ่นเรื่องผมมาสายตลอดเลย ไปอยู่ใกล้ๆก็คง ช่วยได้หน่อย
จ้ะ แพ็คต่อ
มานี่เลยพัด มานี่เลย วันนี้กูนัดมึงกี่โมง
6:30ครับพี่
6:30และนี่มันกี่โมง
9:30ครับ
นี่ขนาดบ้านมึงอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่นะ
ขอโทษจริงครับพี่ สงสัยนาฬิกาปลุกมันเสียพี่
นาฬิกาปลุกอะ ไอ้ต้อมน่ะมันอยู่ข้างห้องมึงมันบอกกูว่าเสียงนาฬิกาปลุกห้องมึงอะดังไปถึงห้องมัน กูว่านะมันไม่ได้เกี่ยวกับเสียงนาฬิกาปลุกแล้ว มันเกี่ยวกับตัวมึงเองมากกว่า
ขอโทษครับพี่ จะไม่เกิดขึ้นอีกครับพี่
กูระเบื่อจริงๆเลยไอ้คำแก้ตัวพวกเนี้ย นี่ดีนะเนี่ยที่นางแบบยังไม่มาคุณลูกเกดมานะมึงโดนแน่ และที่กูไม่ด่ามึงหน้าเซ็ตเนี่ย ก็เพราะว่ากูเกรงใจลูกค้าเขา และกูเตือนมึงครั้งสุดท้ายนะครั้งนี้ถ้ามึงยังมาสายอีกกูจะไล่มึงออกตามไปกำพลไป เฮงซวยชิบหายเลยทำงานกับพวกมึง
เชี่ยอะไรวะ
เฮ้ย มึงอย่ายุ่งกับคุณหนูมัทนินอีกนะ
พี่ค่อยคุยกันได้ครับพี่ ใจเย็นก่อนนะครับ คุยกันแล้วเอาปืนลงก่อนครับพี่ พี่ผมขอร้องไหม
ถ้าคุณหนูมัทนินเห็นหน้ามึงอีกนะ รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ขอบคุณมากนะคะท่าน อย่าให้มันเข้ามาใกล้ลูกดิฉันอีกก็พอค่ะ ถ้าท่านมีอะไรให้ดิฉันรับใช้ ยินดีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
เรียบร้อยไหมคะแม่
ต่อไปเนี้ย มันก็คงไม่กล้ายุ่งกับแกอีกแล้วล่ะ แกนี่มันขยันหาปัญหาให้ฉันจริงๆ
แม่ มัดขอโทษค่ะ
แล้ว แกไปรู้จักมันได้ยังไง
ก็ เขาเป็นเพื่อนพัดนะคะ
นั่นไง ฉันว่าแล้วเชียวเพราะแกใช้ชีวิตแบบเนี้ยมันถึงได้ดึงคนต่ำๆเข้ามาหาแกอย่างนี้ไง
แม่ ก็มัดบอกแล้วไง ว่ามัดขอโทษ
ที่ฉันบ่นเนี่ย เพราะฉันรักแกห่วงแก อยากให้แกได้ดีกว่าฉัน เข้าใจไหม
แม่ เมื่อกี้แม่พูดว่าอะไรนะ
แกนี่มันเซาซีจริงๆเลยน่ารำคาญ
เอ้าแม่
แม่ แม่พูดอะไรอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มางานเดี๋ยวเชิญดูรูปภาพตามสบายเลยนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ตามสบายค่ะ
สวัสดีครับพี่รถ
อ้าวโรดเป็นไงสบายดีอะมาได้ไงเนี่ย
ครับ ผมก็เพิ่งมาเมื่อกี้แหละพี่
อ๋อเหรอ
ผมตั้งใจมาดูงานพี่ที่แสดงเลยวันนี้เลยนะเนี่ย
อื้อหือตอแหล
ผมพูดเล่นพี่ผมพาแฟนขึ้นมาซื้อของอะครับก็เลยแวะเข้ามาดูงานหน่อยเห็นโชว์งานนะครับ
อ่าก็ไม่มีอะไรมากหรอกงานพี่เพิ่งจัดวันนี้วันแรกแล้วก็มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
อืม
งานก็เล็กๆอย่างที่เห็นนี่แหละ <laughs> นี่แล้วเป็นไงบ้างอะเราคะมีเมียเป็นคนใต้เนี่ยเป็นไงห
โหพี่ผมก็ทำสวนอยู่อะครับตอนนี้ทำสวนยางอะไรเงี้ยแต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้เพราะว่าราคายางมันตก
ึ
อืมยังไม่ขึ้นเลยป่านเนี้ย เออพี่ผมซื้อของมาฝากครับ
เฮ้ย <laughs> ขอบใจนะ
ครับผม พี่ก็สบายดีเนาะมีเวลาทำแกลเลอรี่โชว์งานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ไม่หรอกคุณชิดเชื้อเขาจัดงานนี้ให้พี่ตามลำพังอ่ะพี่ไม่มีปัญญาทำอะไรแบบนี้หรอก
แต่ผมว่าไอเดียดีนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ทำเขียนพวก realist ใช่ไหม เปลี่ยนมาเป็นทางนี้ก็ดีนะผมชอบนะ อืมเออแล้วพี่ชิดเชื้อล่ะครับ
เขาไปเรียนภาษาน่ะเดี๋ยวเขาจะไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น
เอาเหรออย่างนี้พี่ก็ต้องตามพี่ชิดเชื้อไปอยู่ญี่ปุ่นนะดิ
จริงๆแล้วรูปนี้ก็จะเป็นรูปที่หนึ่งนะคะยังมีภาคต่ออยู่รูปที่สองด้านนู้นเชิญดูได้เลยนะคะ
พี่
หึ
เจ้าของงานคนเนี้ย เขาเป็นเมียคุณชิดเชื้อเหรอ
โอ้ยก็ใช่อะสิสวยเนาะ
ใช่สวย
ดูไม่ออกเลยว่าเป็นแม่ไม้
ฮะ จริงเหรอพี่
อืมเนี่ยเห็นเงี้ยลูกสามแล้วนะ
ตายไม่น่าเชื่อว่าคุณชิดเชื้อจะเอาแม่ม่ายลูกติดมาเป็นเมีย
โอ้ยทำไมอะไม่ดีหรอไม่ต้องเสียเวลาทำเอง
แหม ฉันก็คิดว่าคุณชิดเชื้อจะชอบสาวๆแบบพวกเราอ่ะ
โอ้เนาะเสียดายอะ
แม่ม่ายลูกติดด้วยอ่ะ
แต่เขาก็สวยไง
พี่แต่สามคนเลยนะ
ไม่เหมือนเลยเนาะดูไม่ออกเลยอะ
มันเช้งเลย
อืม
งานเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีนะคะดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอ่ะฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่าในชีวิตฉันจะมีโอกาสได้มาทำอะไรแบบนี้ด้วย
อ๋อ นี่
อะไรคะ
ผมไปอ่านเจอในเว็บไซต์มา เว็บไซต์เนี้ยเขาเขียนชมงานคุณด้วยนะ
ขอบคุณคุณมากนะที่จัดงานนี้ให้ฉันน่ะ
ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณนะที่คุณทำตามที่ผมบอก
แต่ถ้าฉันไม่มีคุณเนี่ยฉันก็คงทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้หรอกค่ะ ถูกไหม ฉันคงได้แค่นั่งวาดรูปประกอบเลี้ยงลูกไปวันๆน่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าฉันจะได้ทำอะไรแบบนี้อีกเมื่อไหร่
คุณจะทำอีกเมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณอยากทำ
แต่มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นมั้งคะ ฉันยังมีภาระที่ต้องดูแลอยู่นะ นี่ฉันถามหน่อยเถอะ คุณเคยคิดเสียใจบ้างไหมอะที่ต้องมาคบคนที่มีภาระอย่างฉันน่ะ
คุณสวยออกอย่างนี้ แล้วทำไมผมต้องเสียใจด้วย
สวยเหรอ จริงเหรอยังสวยอยู่เหรอ
คุณน่ะสวยที่สุดครับ
ลูกสามแล้วนะ
แล้วจะไปฉลองที่ไหนดี
ฉันว่าเราฉลองที่นี่แหละ ใครบอกว่าฉันจะไปกับคุณฉันยังไม่ได้ตัดสินใจนะหน่อย
ไม่ใช่ว่าคุณไม่ตัดสินใจหรอกนะ คุณน่ะ แกล้งเปลี่ยนใจไปมายั่วโมโหผมมากกว่า คุณเป็นแบบนี้มา 3-4 เดือนแล้วนะ
อะไรกันฉันไม่ได้ยั่วโมโหคุณซะหน่อย แต่ ก็เปลี่ยนใจไปเปลี่ยนใจมาก็เพราะว่า ฉันก็ยังลังเลอยู่จริงๆนี่แหละ
ไม่มีเวลาลังเลแล้วครับ ผมน่ะวางแผนไว้หมดแล้วนะ
นี่รู้เลยไหม เนี่ย ตัวทำลายแผนฉันดีเลยล่ะ
แล้ว คุณมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณต้อง ลังเลด้วย
ฉันก็คิดไม่ออกอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ทุกครั้งที่คิดว่าจะเดินทางไปเนี่ย มันเหมือนมีอะไรบางอย่างมันดึงฉันไว้อยู่อะ
ผมว่าคุณไม่เคยไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศมากกว่าคุณก็เลยกังวล แต่คุณเชื่อผมนะว่าอยู่ไปไม่เท่าไหร่เนี่ย คุณจะไม่อยากกลับมาเลยด้วยซ้ำ
แต่คุณไปอยู่นู่นแค่แบบ 2-3 ปีเองมั้งเดี๋ยวคุณก็กลับมาแล้ว นี่พอคุณกลับมานะฉันก็แก่พอดีอะ
อะไรกันคุณแก่ผมก็แก่ แล้วก็แก่พอๆกันนั่นแหละ
ไม่หรอกนะ ผู้ชายอะแก่ช้ากว่าผู้หญิงคุณรู้ไหมผู้หญิงก็แก่เร็วกว่าตั้งเยอะโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีลูกเยอะแล้วอย่างฉันเนี่ย
ไม่จริงอ่ะ คุณน่ะยังดูสาวดูสวยอยู่เลยนะ นี่ผมลืมไปแล้วนะว่าคุณน่ะมีลูกแล้ว
ฉันมีลูกแล้วต้อง3 คนนะ
คุณ มองผมทำไมอ่ะ
คุณอยากจะเจอลูกฉันไหมอะ ก่อนเราจะเดินทางไปด้วยกันน่ะลูกๆฉันน่ะเขาอยากไปทะเลมากเลยนะ พวกแกเคยขอฉันไว้อ่ะ แล้วฉันก็อยากพาพวกแกไปได้เห็นทะเลสักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ คุณไปกับฉันนะ
ถ้าคุณอยากไปเจอลูกๆคุณนะ คุณก็ไปเถอะ ผมเนี่ยยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องทำให้มันเรียบร้อยก่อนนะ ยังมีหลายเรื่องเลยนะที่ผมยังไม่ได้ทำเลยอะ แต่คุณไม่ต้องกังวลนะ คุณกลับไปหาลูกๆคุณให้สบายใจเถอะ
แกจะไปไหนก็ไปเถอะ ไม่ต้องทำดัดจริตห่วงลูกหรอก ไหนๆแกก็ทิ้งมาตลอดอยู่แล้วจะทิ้งอีกสักครั้งจะเป็นอะไรไป เชิญไปใช้ความสุขกับผัวแกได้เลย ลูกๆเนี่ยปล่อยไปตามมีตามเกิดกับฉันนี่แหละ
ทำไมอ่ะ ทำไมแม่ต้องโมโหขนาดนี้ด้วย
ตลอดเวลาแกก็บอกว่าแกจะไม่ทิ้งลูกสุดท้ายแกก็ทิ้งอยู่ดี
หนูไม่ได้ไปอยู่ตลอดซะหน่อยแม่ไปแค่2 ปีเอง
แกก็เห็นผัวแกดีกว่าลูกนั่นแหละ
ไม่จริงเลยนะแม่ หนูกับเขาก็ แค่ช่วยกันให้ชีวิตมันดีขึ้นแค่นั้นเองอ่ะเขาก็ support หนูหนูก็ support เขา แล้วถ้าเราได้ดีอ่ะลูกก็ได้ดีไปด้วยไงแม่
แกปล่อยให้เขาไปคนเดียวก็ได้ ฉันเข้าใจนะแกอยากอยู่กับเขาแต่ทิ้งลูกไปเนี่ยมันไม่ควร แล้วก็จะกลับมา แกแน่ใจเหรือว่าทุกสิ่งมันจะเหมือนเดิมฮะรถ
แม่หมายความว่ายังไง
ลูกแกมีชีวิตจิตใจนะรถ ไม่ใช่ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาที่วางทิ้งไว้ในตู้พอแกกลับมาแล้วก็ยังเป็นของแกอยู่ดี ใครจะไปรู้2 ปีที่แกหายไปน่ะลูกแกอาจจะลืมแกไปหมดแล้วก็ได้รถ
ไปแค่2 ปีเองแม่
ลองเทียบกับตัวแกเองนะรถ อีตอนที่แกเปลี่ยนความรู้สึกจากรักเป็นเกลียดพ่อแกน่ะ แกจำเป็นต้องใช้เวลานานไหม
คุณแม่
เด็กๆกลับมาแล้วค่ะลูก เป็นไงคะ เป็นไงจ๊ะไม่เจอกันตั้งนานสวัสดีค่ะ เสือลูก เสือ เสือเขาเป็นอะไรอะลูก
เสือไปต่อยกับเพื่อนที่โรงเรียนค่ะแม่
เสือไปต่อยกับเพื่อนที่โรงเรียนมาเหรอ เสือลูก ไง ทำไมวันนี้ไม่ไหว้แม่เลยลูก นี่ มีอะไรจะเล่าให้แม่ฟังหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ครูเพิ่งโทรมาบอกเสือทะเลาะกับเพื่อน เพราะว่าโกรธเพื่อนที่มาล้อว่าเป็นเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่ แกจะไปไหนก็ไปเถอะ ไม่ต้องทำดัดจริตห่วงลูกหรอก ไหนๆแกก็ทิ้งมาตลอดอยู่แล้วจะทิ้งอีกสักครั้งจะเป็นอะไรไป แกปล่อยให้เขาไปคนเดียวก็ได้ฉันเข้าใจนะแกอยากอยู่กับเขาแต่ทิ้งลูกไปเนี่ยมันไม่ควร แล้วก็จะกลับมา แกแน่ใจเหรอว่าทุกสิ่งมันจะเหมือนเดิมฮะรถ ลูกแกมีชีวิตจิตใจนะรถไม่ใช่ตุ๊กตุ่มตุ๊กตาที่วางทิ้งไว้ในตู้พอแกกลับมาแล้วก็ยังเป็นของแกอยู่ดีใครจะไปรู้2 ปีที่แกหายไปน่ะลูกแกอาจจะลืมแกไปหมดแล้วก็ได้รถ
มีอะไรจะเล่าให้แม่ฟังหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ครูเพิ่งโทรมาบอกเสือทะเลาะกับเพื่อน เพราะว่าโกรธเพื่อนที่มาล้อว่าเป็นเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่
ผมไม่เข้าใจ
ฉันก็อธิบายเหตุผลให้คุณฟังไปหมดแล้วไง
ก็คุณตกลงกับผมแล้วนี่ แต่นี่อะไรอ่ะพอคุณกลับไปบ้านคุณไม่กี่วันน่ะคุณกลับเปลี่ยนใจคุณถูกแม่คุณกรอกหูอะไรมาอีกล่ะ แม่คุณไม่รู้เรื่องอะไรหรอก คุณจะเอาอะไรกับคนที่ทั้งชีวิตเขาติดอยู่กับที่แบบนั้น
คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง คุณไม่รู้จักแม่ฉันซะด้วยซ้ำ
ก็รู้จักจากที่คุณเล่าไง คุณไม่เคยลงรอยกับแม่คุณเลยแล้วทำไม อยู่ๆจะเชื่อแม่คุณขึ้นมา
ฉันไม่ได้เชื่อแม่ แต่ฉันคิดได้แล้วไง ว่าลูกๆเขาต้องการฉัน
แล้วผมล่ะ ผมก็ต้องการคุณเหมือนกันน่ะ
ใจเย็นๆนะ คุณไปแค่ปีสองปีเองอะแป๊บเดียวก็กลับมาแล้ว ฉันเองก็รอคุณอยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้ไปไหนซะหน่อย
คุณไม่เข้าใจ
แค่ปีสองปีเอง นะ
มันไม่ใช่แค่ปี2 ปี หรือว่า3 ปี ผมอาจจะไม่กลับมาอีกแล้ว ผมคิดเผื่อเอาไว้ ว่าถ้าผมเรียนจบ แล้วอยู่ต่อที่นั่นได้ ผมก็จะอยู่ หรือถ้าผมหาลู่ทาง ย้ายไปประเทศอื่นที่ดีกว่าได้ ผมก็จะไป
ฉันก็อยากไปกับคุณนะ แต่คุณไม่เคยบอกฉันเรื่องนี้เลยนี่
ก็ ผมยังไม่มั่นใจ ผมเลยไม่กล้าบอกคุณ แต่ว่าตอนนี้ คุณก็เข้าใจผมแล้วนี่ ผมอยากมีชีวิตที่ดีกว่า ไม่อยากจมปลักอยู่แบบนี้
รัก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 